กระทรวงยุติธรรมเสนอรายการ สารคดีกฎหมายสามัญประจำบ้าน
เครื่องแบบลูกเสือก็เป็นอีกหนึ่งในหลาย ๆ เครื่องแบบที่มีกฎหมายคุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะ อย่างที่เรารู้จักกันดี เด็กและเยาวชนชายที่เรียนลูกเสือ เรียกตรงตัวว่าลูกเสือ ส่วนเด็กและเยาวชนหญิงเรียกว่าเนตรนารี บุคคลอื่น ๆ ที่เป็นลูกเสือ ทั้งตำแหน่งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ผู้ตรวจการลูกเสือ อาสาสมัครลูกเสือ เรียกรวม ๆ กันว่าบุคลากรทางการลูกเสือครับ ทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติลูกเสือพุทธศักราช 2551 กำหนดไว้ว่า ผู้ใดแต่งเครื่องแบบลูกเสือ บุคลากรทางการลูกเสือ หรือประดับเครื่องหมายลูกเสือโดยไม่มีสิทธิ์เพื่อให้บุคคลอื่นเข้าใจผิด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน ปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่หากไปปลอมเข็มลูกเสือสมนาคุณ หรือเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ด้วยล่ะก็ โทษจะขยับขึ้นไปเป็นจำคุกสูงสุดถึง 1 ปีครับ